มักขะลบหลู่คุณท่านปลาสาตีเสมอยกตนเทียมท่าน อิจฉาริษยาเห็นเขาได้ดีก็ทนอยู่ไม่ได้มายาก็มายาเจ้าเล่ห์เพทุบายสาเถยโอ้อวดทำพระหัวดื้อสาลัมพะแข่งดีมานะก็ถือตัวอติมานะดูหมิ่นท่านมาทะมัวเมาประมาทะประมาทเลินโลโลกสิบหกประการมันฝังอยู่ในจิตใจของเราเมื่อไรเราจะชำระออกไปเสียโลกเหล่านี้ ยาที่ควรชำระก็มีอยู่คือพุทธังธัมมังสังฆังเป็นพุทธโอสถธรรมโอสถสังฆโอสถทำไมถึงไม่ เอาโอสถที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้
เอาไปรักษาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ยาที่บัญญัติคืออะไรก็คือศีลสมาธิปัญญาเสื้อผ้าอาภรณ์ที่มันสกปรกโสมมเรายังใช้สบู่บ้างไฮเตอร์บ้างแฟบบ้างซักด้วยน้ำขยี้ขยี้มันก็ยังขาวสะอาดได้โลกเหล่านี้ถ้ามันมีประจำใจใครถ้าเอาศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องซักฟอกดูสิมันก็จะสะอาดได้เหมือนกันทำไมถึงไม่ปฏิบัติกัน
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จริงหรือเปล่าฮะ
จริงเจ้าค่ะ